กิจ วันนี้ต้องเอาของดีโคราช มากอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจของชาติ ต้องเอาของดีโคราชมากอบกู้บ้านเมือง ของดีโคราชวันนี้ก็คือ 3 อย่างที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับ ก็คืออุทยานธรณีโลก มรดกโลก พื้นที่สงวนชีวมณฑล ทั้ง 3 สิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรารับรองตัวเราเองนะครับ โลกโดยยูเนสโกเขารับรอง นะครับ แล้วก็เป็นมรดกทางธรรมชาติทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่สะสมมาแล้วนับล้านปี ทำยังไงครับที่เราจะ เอา 3 สิ่งเนี้ยที่เราเรียกว่า Triple Heritage ของยูเนสโกเนี่ยมาหล่อหลอม ให้เป็นประติมากรรมทางด้านการท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของประเทศ นะครับ วันนี้เรากำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเรากำลังจะมีมอเตอร์เวย์ นี่เปิดได้ครึ่งทางแล้วนะครับ อีกครึ่งทางก็บอกจะเปิดปลายปี ลองคิดนะครับว่าถ้ามอเตอร์เวย์เสร็จเนี่ย คนจะมาโคราชนักท่องเที่ยวเนี่ยเคย3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ จะเร็วขึ้น1 ชั่วโมง รถไฟความเร็วสูงเสร็จเนี่ยนะครับ เหลือชั่วโมงกว่ามาถึงโคราช ฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังดำเนินการอยู่ แล้วถ้าเสร็จเนี่ย จะขนคนอย่างมหาศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือนักท่องเที่ยวที่จะมาที่จังหวัดนครราชสีมา ฉะนั้นครับวันนี้ก็อยากจะฝากท่านที่การนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏในฐานะที่ท่านอาจารย์ประเทืองบุคลากรของมหาวิทยาลัยได้เป็นผู้ริเริ่ม และก็สร้างความเป็นมหานครแห่งบรรพชีวินเกิดขึ้นเนี่ยท่านได้ ร้อยเรียงนะครับ แล้วก็นำ อุทยานธรณีโลกไปเชื่อมโยงกับ มรดกโลก ไปเชื่อมโยงกับพื้นที่สงวนชีวมณฑลเพื่อให้เกิดแมกเนตนะครับ เกิดแรงดึงดูดทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ ว่าเราจะใช้พื้นที่ที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกทั้ง 3 แห่งเนี่ยนะครับ เป็นจุดขายทางด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย ให้กับภาคอีสาน ให้กับจังหวัดนครราชสีมา เราจะต้องเอาของดีเมืองโคราชเนี่ยมากอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถจะหล่อหลอมนะครับ 3 พื้นที่เข้าไว้ได้ด้วยกัน ลิงก์เส้นทางเชื่อมโยงนะครับ ปัจจุบันนี้จริงๆก็มีถนนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าไปปรับปรุงไปติดป้ายจราจร ไปติดทางไปติดตั้งเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่าง ทางม้าลาย ไปสร้างตลาดชุมชน สร้างโอท็อปสร้างห้องน้ำสะอาดสะอาดตามเส้นทางต่างๆเนี่ยที่จะเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวทั้ง 3 แหล่งเราอาจจะเรียกว่า UNESCO Route เส้นทางเชื่อมโยงจุดท่องเที่ยวของยูเนสโกเนี่ยแล้วก็ทั้ง 3 แหล่งนี้นะครับโคราชมีตั้ง 20 กว่าอำเภอใช่ไหมฮะแต่ว่าปรากฏว่าทั้ง 3 แหล่งเนี่ยอยู่ติดกันเลย นะครับอย่างสแกราชอันแรกเนี่ยพื้นที่สงวนชีวมณฑลอยู่ปักธงชัยใช่ไหมฮะ อันที่ 2 มรดกโลกเขาใหญ่อยู่ปากช่อง ปากช่องก็อยู่ติดกับปักธงชัยอ้าวพออุทยานธรณีโลก5 อำเภออยู่ติดกันหมดเลย เมืองสูงเนินสีคิ้วขามทะเลสอเฉลิมพระเกียรติฉะนั้นกลายเป็นว่า 7 อำเภอที่เป็นพื้นที่ของ3มรดกโลกเนี่ย3 Heritage เนี่ย เป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันอยู่แล้ว ถนนก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามา touch up มา final touch ให้เกิดความชัดเจนว่าถนนเส้นไหนที่จะเชื่อมโยง 3 จุดท่องเที่ยวนี้ทำห้องน้ำสะอาดทำ rest area ทำป้ายจราจรนะเราสามารถจะบอกว่าเนี่ยคือยูเนสโก route นักท่องเที่ยวมาประเทศไทยมาโคราชอาจจะใช้ชีวิตสัก 3 วันท่องเที่ยวในยูเนสโก route เนี่ยจะนำรายได้มหาศาลแล้วก็รถไฟความเร็วสูงเสร็จ มอเตอร์เวย์เสร็จโอ้โหมาก็สะดวกอันนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยนะเวลาวันนี้เราจะเที่ยวเราจะนึกถึง อันดามันภูเก็ตพังงากระบี่นะครับแต่จากนี้ไปเนี่ยจะนึกถึงภาคอีสาน จะนึกถึงยูเนสโก route นะครับเชื่อไหมครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทย100 คนเนี่ยมาอีสานแค่5 คนนะ มาอีสานแค่5 คนจากนักท่องเที่ยว100 คนแต่ถ้าเราสร้าง magnet ทางด้านการท่องเที่ยวใหญ่ๆที่อีสานที่โคราชและใช้โครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่เนี่ยมันจะเพิ่มนักท่องเที่ยวที่มาอีสานเศรษฐกิจอีสานเนี่ยจะเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลนะครับฉะนั้นวันนี้ฝากท่านอธิการและผู้บริหารมหาวิทยาลัยฝากอาจารย์ประเทืองเนี่ยจะต้องสร้างยูเนสโก route เพื่อเชื่อมโยงพื้นที่3มงกุฎนะครับอุทยานธรณีโลกนะครับพื้นที่สงวนชีวมณฑลและก็มรดกโลกให้เป็น magnet ทางด้านการท่องเที่ยวชิ้นเดียวกันเอาของดีโคราชมากอบกู้เศรษฐกิจของชาติ